สวัสดีครับพบกับ สวัสดีครับพบกับมนุษย์ตะขาบนะครับ มากับ หายไปอันเดียวคัตเตอร์คู่ใจคืออัลฟาสีเหลือง นะเหลือแต่อัลฟาสีดำ เนี่ยคัตเตอร์อะไรกับรู้เต็มไปหมดเลยคนบ้าคัตเตอร์นะ นะพอได้อยู่สีดำเสียงมันจะมันๆนะ ปั๊บ ดูกล่องน่าจะรู้ นะแฟนๆน่าจะรู้เลยว่ามันคือกล่องอะไร ปั๊บ ฟึบ ฟึบ ทันอกทันใจนะครับ จะบอกว่าก็ได้สิทธิพิเศษนิดนึง ประมาณนั้น นะต้องขอบคุณมากๆนะ นี่ไงลูกโป่งสีทอง ถุงเหมือนลูกโป่ง เป็นยี่ห้อเดียวที่เป็นถุงแบบนี้นะแล้วก็ทำมานานละน่าจะรู้เลยว่ามันคือ Bmai บีใหม่นะบางคนนะอ่านว่าถ้าเป็นภาษาจีนเขาอ่านกันจริงบิ บิใหม่นะครับ ยู เอส สิบจุดห้า Euro สี่สิบห้า ซี เอ็น สองแปดห้า วงเล็บสามนะวงเล็บสามปกติรองเท้าจีนทั่วไปจะวงเล็บ สองจุดห้า นะครับ ก็อันนี้เป็นวงเล็บสามก็คือกว้างกว่าปกตินิดนึงนะกว้างกว่า สองจุดห้า จริงๆมัน สอง อี แล้วนะ สามนี่คือแบบกว้างขึ้นไปอีก บอกกันนิดนึงว่า ซื้อยี่ห้อนี้ นะกรุณาอย่าดู ซี เอ็ม นะแล้วก็ ยู เอส ดูไม่ได้นะเพราะว่าผมใส่ อี ยู สี่สิบห้า พอดีนะครับเหลือหนึ่งโป้งกับอีกประมาณสักสองมิลมั้งคือถ้าลดปุ๊บเป็นสี่สิบสี่มันก็จะเล็กไปนะ แต่ถ้าไซส์ผมจริงๆอ่ะตามในตารางไซส์ของ Bmai เนี่ยต้องไปใส่ถึงสี่สิบหกซึ่งถ้าใส่สี่สิบหกนี่เรือแน่นอน นะครับ เอ่อ ไม่ดู ซี เอ็ม ไม่ดู ยู เอส อย่าไปพูดมากมาดูรองเท้าเลยดีกว่า หลายคนรอดูอยู่ปั๊บ ฮึบ ฮึบ อ่ะ สวย ตามสไตล์ตะขาบ นะเดี๋ยวเรามาดูกันชั่งน้ำหนักกันก่อนเดี๋ยวผมขอลองแต่ชั่งนิดนึงนะลองตั้งโต๊ะดูว่ามันได้หรือเปล่า อืม ไม่ได้นะฮะเดี๋ยวต้องขอย้ายที่ไปชั่งนิดนึงนะ เริ่มชั่งด้วยตัว ไม่เทอร์โบ สองร้อยยี่สิบเอ็ด กรัม ไซส์เดียวกันหมดนะ เทอร์โบ หนึ่งร้อยเก้าสิบแปด กรัม นะครับ ตามด้วย Limited Edition Gold Plate สองร้อยหนึ่ง กรัม ถือว่าเท่ากันนะกับเทอร์โบปกติ อ่ะ ฮึบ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 สองร้อยหนึ่ง กรัม กับรองเท้าไซส์ สี่สิบห้า ที่แอบ over นิดๆนะเพื่อความสบายนะหลายท่านชอบ Bmai ด้วยความที่มันกว้างนั่นเองนะครับอ่ะดูกัน หนึ่ง สอง สาม วุ้งวิงวุ้งวิง นะสีทองมุ้งมิ้งพ่นมาเลยนะครับ ถ้าเทียบต้องเทียบกับตัวเทอร์โบด้วยกัน นะน้ำหนักเยอะขึ้นเพราะอะไรรู้ไหม สีแค่นั้นเองนะสี เพราะเทอร์โบปกติของผมเป็น สีที่ไม่ไม่มีสีอะไรเลย นะไม่มีสีแม้แต่น้อย เน้นเบาเพราะว่าตัวหนังสือข้างในไม่มีเลยนะมันก็เบาหมดทุกส่วนอย่าคิดว่ามันไม่พาให้น้ำหนักขึ้นนะ สอง คือที่ต่างกันอ่ะ พื้นมีลาย Bmai นะแล้วก็ แล้วก็มีเกล็ดวุ้งวิ้งแบบนี้นะครับ อ่ะหลายท่านถามมาว่ามันต่างอะไรกันไหม นะครับนอกจากแผ่นทองนะแผ่นทองเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่ง เทอร์โบเนี่ยเปลี่ยนจากอันนี้เป็นรุ่นธรรมดานะ อันนี้เป็น Aliphatic ที พี ยู นะ เนื้อเรียบไม่มีลาย อ่าลองดูกันใกล้ๆไม่มีลายแบบนี้นะครับ ส่วนตัวเทอร์โบ นี่ประมาณนี้เนื้อหยาบ ไม่ใช่เนื้อหยาบเนื้อมีรอยนะแล้วก็สีออกจะออกเหลืองกว่า นะครับจะแยกได้โดยนี่ เห็นไหมพื้นข้างล่างมันจะเรียบนี่คือไม่เทอร์โบเทอร์โบจะไม่เรียบนะ เบากว่ายี่สิบกรัมคือหนึ่ง โฟมมันเบาลงเป็นโฟม PEBA base นั่นเองนะครับ ล็อกเท้าดีอะไรดีนะเหมาะกับคนลงกลางหน้า นะครับลงส้นรองเท้าจะเด้งส่งน้อยนิดนึงจะถ้าเทียบกับตัวแรกแล้วตัวแรกจะเด้งส่งกว่านะแต่ อันนี้จะความรู้สึกเด้งส่งน้อยอารมณ์มันเหมือนพวกปารีสอะคือเหมือนรองเท้าไม่เด้งแต่มันส่งแรงออกนะคือมีแรงคืนแต่มันไม่เด้งมันรู้สึกไม่เด้งนะครับแผ่นแข็งกว่ารุ่นปกติ นิดหนึ่งนะเวลาวิ่งจะรู้สึกชัดว่า เทอร์โบ กระแทกหน้าแล้วรองเท้าพุ่งกว่านะครับ ระบายอากาศดี เบาสบายนะแล้วก็โล่งหน้ากว้างใส่สบาย อ่ะทีนี้เรามาดู เจ้าสีทอง Gold Plate Edition กันนี่ หนึ่งสองสาม <laughs> โคตรต่าง แผ่นอยู่ที่เดิม นะครับ ไม่มีการเปลี่ยนที่แต่อย่างใดคือ ลึกลงไปประมาณสัก ลึกจากพื้นสูงจากพื้นนะสูงจากพื้นประมาณ หกมิลลิเมตรโดยประมาณ ทุกคู่เหมือนกันหมดนะครับเหมือนกันหมด แล้วมันต่างตรงไหนล่ะทีนี้แผ่นอันนี้ยี่ห้อนี้อาจจะคุณอาจจะเคยเห็นของ Xtep มาแล้วนะฮะ Xtep ก็คือใช้แผ่นทองๆแบบนี้การขึ้นรูปแบบมันไม่เหมือนการขึ้นรูปเหมือนกันก็คือเป็นคาร์บอนแล้วก็ เอ่อ ใช้เรซินเคลือบทับนะฮะ ต่างกันตรงไหนบ้างรุ่นแรก เป็น คาร์บอนไม่มีลายสีดำ นะครับคือ แบบนี้พอมาเป็นรุ่นเทอร์โบก็จะเป็นคาร์บอนแบบลาย นะ ลายปกติที่เราเห็นกันชัดๆอยู่คู่นี้ใช้เยอะนะแต่ล้างสะอาดเป็นรองเท้าที่ล้างได้ง่ายแล้วพื้นยางเยอะมาก ใช้แม้กระทั่งขึ้นลู่นี่เตะลู่ไปทีนึง นะก็จะประมาณนี้งอได้ประมาณนี้ อ่ะ งอแบบมนุษย์มนานะประมาณนี้ มาดู สีทอง <laughs> เห็นอะไรไหมครับ งอแบบมนุษย์มนาอ่ะ ชัดเจนนะ ว่ารองเท้างอได้น้อยกว่าแข็งกว่าแผ่นแข็งกว่านะสำหรับเจ้าตัวเทอร์โบเนี่ยนอกนั้นเทอร์โบ Gold Edition นะนอกนั้นไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรต่าง ยาง ดี เอส พี เหนียวหนึบหนับ นะครับ ง่ายเหมือนเดิมไม่มี เรียกว่าอะไรไม่มี insole เหมือนเดิมนะเขาเป็นรองเท้าที่ไม่ใส่คือคุณต้องเข้าใจนิดนึงว่าจะบอกว่าเขาไม่ได้ใส่ insole มาเลยก็ไม่ได้ รองเท้าจริงๆแล้วนะ insole พี่ท่านหนึ่งบอกว่า insole คือด้านใต้นะอันนี้เขาเรียกว่า sock liner ที่เราเรียกกันว่า insole เนี่ยเขาเรียก sock liner รองเท้าคู่นี้ไม่มี sock liner ก็จริงแต่ว่า เขาเย็บ insole กับ เอ่อด้านใต้ที่เขาเรียกว่า sole belt เป็นแผ่นรองนะแผ่นรอง insole อีกทีหนึ่งเนี่ยเขาเย็บติดไปเลยเพื่อประหยัดน้ำหนักไปหนึ่งชั้นนะครับมันไม่ใช่รองเท้าไม่มี insole มันมีแต่เขาเย็บติดไปแค่นั้นเองนะคือถอดไม่ได้ พื้นมันไม่ใช่แบบ แข็งๆไม่มีอะไรเลยคือเนี่ยกดลงไปมันจะ นุ่มพอสมควรนะแต่เราไม่ทราบว่ามันเป็นอะไรเพราะผมไม่สามารถแงะ แกะ แงะเป็นภาษาสกุไทยนะเราไม่สามารถแกะ เอ่อขึ้นมาดูได้นะครับเขาเย็บติดไปเลยแต่มันมีและมีผ้าอยู่ด้านบนนะไม่ไม่จำเป็นจะต้องไปหา สรรหาอะไรมาใส่แต่อย่างใดนะครับนอกจากท่านที่รู้สึกว่ามันหลวมไปหน่อยหนึ่งก็จะ ใส่ได้นะจะใส่ก็ไม่ผิดกติกาอะไรอย่างไรแต่รองเท้าเขาอุตส่าห์ทำมาเบาๆนะแล้วมันคุณมาใส่น้ำหนักให้มันหนักขึ้นมันก็แค่นั้นนะทีนี้เรามาบีบ โฟมให้ดูกัน ปั๊บ อืม ทำไมอ่ะ ทำไมผมรู้สึก ว่ามันแน่นขึ้น อาจจะเพราะว่าคู่เดิมผมใช้ไปเยอะแล้วนะ ผมรู้สึกว่ามันแน่นกว่า อืม คู่นี้นิ่มกว่าเห็นไหม นิ่มกว่า นะอันนี้อาจจะเป็นรองเท้าใหม่ด้วยนะใช้น้อยยังไม่ได้ใช้มันก็เลยยังแข็งอยู่ แผ่นรู้สึกแข็งที่สุดบริเวณด้านหน้าชัดมากอืม อย่างงอมากกว่านี้นะครับผมเคยเห็นเพื่อน ท่านหนึ่งหัก เห็นไหมนี่นี่ คามือมาแล้วนะดังแป๊ะ ในคลิปเลยเขาถ่ายคลิปอยู่ว่าอยากลองงอรองเท้าคาร์บอนแล้วเขางอขึ้นมาประมาณเนี้ย คือบริเวณนี้กับเนี้ยเกือบชนกันผมบอกว่าเอออันนั้นมันเกินไปนะก็ เบาอย่างเงี้ยแล้วก็ แต่สวยอะมันดูหรูหรามีชาติตระกูล ที่สำคัญของรุ่นนี้สีนี้ก็คือ มีห้าร้อยคู่ทั่วโลกนะรีบสั่งนิดหนึ่งนะขาย อีกณเวลานี้คือเที่ยงกับสามนาทีนะ อีก เก้านาทีรองเท้าคู่นี้จะขายแล้วนะเดี๋ยวก็ รีบกดซะไซส์ก็จะน้อยอยู่แล้วนะไม่ได้มาเมืองไทยทั้งห้าร้อยนะมาในจำนวนจำกัด limited จริงๆใครอยากได้รีบๆกดนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะไปลองวิ่งนะอาจจะลองแบบประมาณว่ายังไง ลองสองข้างแบบนี้เหรอ อะไรแบบเนี้ย นะลองสองข้างแบบนี้อันนี้เทอร์โบนะใช่ใช่ใช่เทอร์โบมันจะเหลืองๆนะ นี่ลองสองข้างแบบนี้ดูซิว่ามันต่างกันแค่ไหนแต่จริงๆแล้วเออ ผมก็พอจะจำ feel ได้นะรองเท้าทุกคู่ส่วนมากผมจำ feel ได้หมดลืมวัดไปนิดนึง อ่าความสูง ตามปกตินะครับณตรงที่วัดอยู่ที่ ราว สี่สิบสองจุดห้า นะครับตรงที่หนาที่สุดคือ สี่สิบแปด นะมันหนาเท่ากันเลยนะไม่ต้องวัดคู่อื่น ทีนี้มาจิ้มชอดูบ้าง ต้องมีคนอยากรู้ว่ามันต่างหรือเปล่านะกดให้รู้ๆกันไปเลย สามแปด โฟมไม่ได้แข็งนะ สามเจ็ดจุดห้า สามเจ็ดจุดห้า สามเจ็ด สามเจ็ด บางคนอาจจะบอกว่าอ่าถ้าอย่างนี้ก็แสดงว่าอันใหม่แน่นกว่าจริงๆ หนึ่งคืออันนี้รองเท้าใช้แล้วสองคือถ้ามันต่างกันแค่ชอเดียวเนี่ยไม่สามารถบอกได้นะแต่ถ้าเกิน สองจุดห้า ชอขึ้นไปเนี่ยคือรองเท้าต่างกันแน่นอน นะครับ โอเคเดี๋ยวไปลองกันกับ Bmai นะคาร์บอน สามจุดศูนย์ Turbo Gold Edition สวย สวยสวย ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe นะเป็นกำลังใจกันแล้วก็ไม่พลาดรองเท้าใหม่ๆคลิปใหม่ๆ กับมนุษย์ตะขาบ นะครับ อลิฟติก Turbo Turbo Gold เลือกเอานะราคาไม่โหดร้ายแน่นอนรีบซื้อซะ สวัสดีครับ